ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอคุณผู้ชมนะมีสารสกัดอะไรบ้างฮะ
อืม นี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลครีเอทีนหรือว่าโสมนะคะนี่เป็นแค่สารสกัดแค่บางตัวเท่านั้นจริงๆเขามีเยอะมากกว่านี้อีกค่ะ
ใช่ค่ะโซโซโนนะเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณขวัญพิรมหลินนะเซ็กซี่สตาร์นะคุณผู้ชมนะทำมาเพื่อทานในครอบครัวของเขาเองนะฮะก็คือลูกของพี่ขวัญเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยสามโลนะฮะชื่อน้องต่อณระนองก็คือเป็นลูกชายของคุณเบิร์ตพิทยาณระนองนี่ก็คือรูปนี้นะฮะ
อืม โอ้โห ค่ะ
พี่เต๋าก็เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วก็นางก็อยู่ๆเนี่ยเขาไปตรวจสุขภาพเป็นไขมันพอกตรงพอกตับทั้งแม่ทั้งลูกนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
ก็เลยไปคิดมาว่าจะทำยังไงดีให้ลูกเนี่ยน้ำหนักลงเร็วๆนะฮะแต่ว่าลงเร็วในที่นี้หมายความว่าเขาออกกำลังกายกินอาหารในครบห้าหมู่นะฮะแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะน้องต่อลงมาเนี่ยนะฮะจากหนึ่งร้อยสามโลเหลือหกสิบโลนะฮะหกสิบโลหกสิบจริงๆมันลงมากกว่านั้นแต่มันไม่ยอมบอกฉันเพราะจะจำได้ว่ามันผอมมากตอนมาเจอฉันครั้งแรกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาทานแต่โซโซโน่นะฮะแล้วก็ทานอาหารครบห้าหมู่แล้วก็
ค่ะ อืมเยอะมาก ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กินทุกมื้อด้วยนะฮะมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อมื้อเย็นนะฮะ
อืม อ๋อครบทุกมื้อเลย
ครบทุกมื้อเขาไม่ขาดมื้อใดมื้อหนึ่งเลยแล้วก็ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะทำให้น้องต่อเนี่ยจากที่แบบว่าเป็นนางผีเสื้อสมุทรนะฮะก็กลายเป็นตัวเล็กไปเลยนะฮะพี่ตกใจมากฉันบอกว่านี่เมื่อก่อนเธอเป็นนางยักษ์เลยนะเขาบอกโอ๊ยเมื่อก่อนหนูน่ารักนะแม่ว่ะน่ารักอะไรเหมือนนางยักษ์เลยแล้วตอนหลังก็ผอมตัวลีนคุณผู้ชมนะฮะโซโซโน่นะช่วยคุณได้นะพี่ถึงไม่อยากพูดเยอะให้คุณผู้ชมเนี่ยโทรไปดีกว่าพร้อมโปรโมชั่นถ้ากล่องหนึ่งมันอยู่ราคาหลักหลักหลักร้อย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
หลักร้อยนะฮะกล่องหนึ่งอยู่หลักร้อยแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นโปรเนี่ยจะคุ้มกว่านะฮะ
ค่ะ
วันนี้รับสายเองรับสายเองขายเองคุยเองเลยนะฮะสำหรับพี่ขวัญพี่ลมหลินเบอร์โทรเบอร์อะไรฮะ
โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่ค่ะ
ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอจริงๆนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงพี่ไม่เอาเข้ารายการเด็ดขาดเพราะว่าพอเอามาพี่กินแล้วก็พี่กินแล้วพี่ว่าโอเคแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคนที่ชอบออกกำลังกายเนี่ย
อ๋อ
พี่บอกเลยว่ามัน burn
มันจะยิ่งลงเร็วเลยใช่ไหมแม่
เหงื่อมันจะออกเผาผลาญเผาผลาญเยอะมากเลยนั่งเฉยๆเหงื่อยังออกเลยนะฮะ
อ๋อ โอ้โห ค่ะ
นั่นคือการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกายนะคุณผู้ชมนะแล้วก็รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนไปด้วยเช่นเดียวกันนะไม่พูดเยอะเจ็บคอโซโซโนเท่านั้นนะฮะรีบโทรไปศูนย์
ค่ะ
เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่ขวัญพิรมหลินรับสายเองนะฮะอ่ะหนูเล็กกาก้านะฮะเขาบอกต่อสายขอโทษแมทธิวรับขาดสตินะฮะ
ใช่ค่ะจากคลิปนะคะที่พี่หนูเล็กเนี่ยออกมาร้องไห้หลังจากที่รู้ข่าวว่าคุณแมทธิวไปติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่าพี่หนูเล็กเนี่ยได้ไปนั่งสัมภาษณ์ใกล้ชิดกับคุณแมทธิวจนตัวเองเนี่ยวิตกกังวลเป็นห่วงลูกน้อย
วิตกกังวลหรือวิตกจริต
คือตกใจแม่กังวลไงทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เตือนสติบอกว่าให้ใจเย็นๆก่อน ต่อมาเนี่ยใน ไอ จี ของคุณหนูเล็กเนี่ยมีการอัปเดตความคืบหน้าหลังจากที่เจ้าตัวเดินทางไปตรวจกับดีเจนุ้ยแล้วก็พี่ม้าออนภานะคะที่โรงพยาบาลออกมาโพสต์รูปแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าตอนนี้เนี่ยมาตรวจแล้วเรียบร้อย หนูเล็กต้องขอโทษ แล้วก็ที่ร้องไห้ทำให้หลายคนไม่พอใจทำให้สังคมต้องตื่นตระหนก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากหัวอกคนเป็นแม่ที่เป็นห่วงลูกมากจริงๆค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่หนูเล็ก หนูเล็กอย่าเพ้อ
<laughs> ทำไมคะแม
เธอ่ไม่มีเธออ่ะต้องไปตรวจก่อนแล้วค่อยมาพูดไม่ใช่ยังไม่ทันตรวจเธอก็มาพูดแล้วก็มาเยอะแล้วแก้วมังกรแสนกว่าเม็ดแล้ว
อืม เพราะว่าหลายคนก็เสียความรู้สึกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หลายคนเขาเสียความรู้สึกคนเราเนี่ยถ้ามันยังห้าสิบห้าสิบเนี่ยมันต้องไปที่ไปหาหมอแล้วหมอตรวจ
อ๋ออืม
ไม่ใช่เออนึกกับเขาตาตายอย่างนี้ตาย
คือพี่หนูเล็กเนี่ยบอกว่าคิดถึงลูกตอนนั้นเนี่ยแค่คิดว่าถ้าต้องห่างลูก สิบสี่ วันเนี่ยก็เลยกั้นน้ำตาไม่ไหวนะคะ
อืมพัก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 นอนเยอะๆนอนเยอะๆนะฮะ
<laughs> ค่ะ ส่วนตอนนี้เห็นบอกว่าโทรไปขอโทษพี่แมทธิวแล้วเรียบร้อย ต่อไปเนี่ยจะมีสติให้มากกว่านี้ค่ะ
นอนเยอะๆพักเยอะๆพักเยอะๆนอนเยอะๆอย่าเยอะ
ค่ะ <laughs>
คนในเน็ตคนอะไรเขาด่าสาปส่งกันเลย
ให้พักก่อนนะคะแม่เนาะ
เขาบอกเยอะสิ่งแรกเนี่ยเราถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจว่าติดไม่ติดเนี่ยก็ทำเหมือนนุ้ยกับพี่ม้าไง
ค่ะ อ่า
ไปโรงพยาบาลแล้วไปตรวจเสีย
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้โห
แล้วก็ไปตรวจมีตังค์แล้วนี่ก็ตรวจไปสี่เจ็ดพันห้าร้อยน่ะ
ค่ะ
ก็ตรวจไปถ้ามันมีกับไม่มันมีมันมีก็รักษามันไม่ได้ตายไม่มีก็ถือว่าโชคดีไปแล้วก็มารักมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ อะไรเป็นอะไร โอ้
ต้องรู้ก่อน ต้องรู้ก่อน
สรุปว่าไม่ต้องตรวจแล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้ามาถ้ามาอาการแบบหนูเล็กตั้งแต่ช่วงแรกไม่ต้องตรวจแล้วไปโรงพยาบาลนี้ก่อนเลย
ทำไมคะ ทำไมคะแม่ <laughs>
ไปโรงพยาบาลนี้เลย ไปโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเดียว
ค่ะแม่
อืม นั่นแหละ
<laughs>
เยอะเยอะไปหมดเยอะโอ้ทำอย่างกับมันเป็นอีโบลาทำอย่างกับมันเป็นโรคแบบว่าลัสซ่า
ค่ะ
โอ้ตายแล้วมันเยอะมันทำให้คนตระหนกตกตื่นกระเทยห้องนู้นเขาก็ตระหนกไปแล้ว
อ๋อเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ไปซื้อของซื้อของกับผัว
อ๋อไปตุนข้อง
โอ ไปตุนของแล้วเพื่อนพี่คนหนึ่งนะ
โอ้โห
ก็บอกว่ารีบมานะรีบมานะเนี่ยห้างของจะหมดแล้ว
ค่ะ
ฉันเดินอยู่ตลาดร้อยหนึ่งแม่ค้านั่งเกาตูดก็ไม่เห็นมีใครซื้อสักคนหนึ่ง
<laughs> นั่งตกแมงวันใช่ไหมแม่
เงียบอย่างกับป่าช้า
ไม่มีคนเลย
ของเต็มไปหมดถูกกว่าห้างที่ไปซื้ออีก
เอ้าเหรอ สรุปไปตลาดดีกว่า
ไปตลาดร้อยหนึ่งอ่ะตรงปากทางอ่ะ
ค่ะ
แม่ค้านั่งเกาตูดกันเต็มไปหมดข้าวสงข้าวสารขายเป็นเกลื่อนไม่เห็นมีใครไปซื้อแม่ค้าแบบไม่เอาเหรอวันนี้อืม
<laughs> อ่ะแม่ชี้ช่องให้แล้วนะ ไปซื้อที่ตลาด
ไปตลาดถูกกว่าเยอะพี่บอกเลยแล้วไม่มีไปตลาดเพราะทุกคนอยากจะเดินแอร์กันไปแย่งกันพวกนี้เป็นอย่างนี้อุปทานหมู่
ค่ะ อ๋อ อืม
อุปทานหมู่แย่งกันกินแย่งกันเที่ยวแย่งกันกลับแล้วก็แย่งกันกักตุนสินค้า
สรุปไปติดเชื้อ
และฉัน ฉันถามเธอว่าการที่แย่งกันไปอย่างนั้นแล้วไปรวมกันตรงนั้นน่ะ
โอ้โหเสี่ยง
เชื้อไปรวมตรงนั้นเชื้อไปรวมตรงนั้นหมดแล้วอ่ะ
เสี่ยงกว่า ค่ะแม่
แล้วก็มีคนในนี้ไปด้วยนะ
ค่ะเขาไปแล้วเรียบร้อยซื้อของมาเยอะเลย
แมคโคร แมคโครรังสิต ชื่อมาสคาร่า
เขาไปกับใครเหรอคะ
ผัว
โอ้โห
ไปกับผัว
กะอยู่ด้วยกันไงกักตุนสินค้า
ก็ แล้วก็พี่ก็ไปรื้อของมันว่ามันซื้ออะไรมาบ้าง
ซื้ออะไรบ้างคะ
ก็มี เค วายถุงยาง
ฮะ โอ้ยโอ้ยอันนี้กักตุนเหรอแม่กลัวขาดตลาดเนอะ
แล้วมันก็มาถามพี่ตอนเช้า
ว่าไงคะ
แม่แม่เจลล้างมือหนูหมดหนูใช้ เค วาย แทนได้ไหม
โอ้ย น่ากลัวมาก
พี่บอกมาร์ทมันไม่ดีนะลูก เค วาย มันสำหรับหล่อลื่นมันไม่ใช่เจลล้างมือ
จะติดเชื้อโควิด
เหมาะถ้ามาร์ทจะใช้ เค วาย จริงๆให้ใช้ล้างหน้า
อุ้ย
จะฆ่าเชื้อ
จะติดอะไรกันแน่เนี่ยแม่
เออนะฮะอย่าเยอะนะลูกเพราะถ้าหนูเยอะปั๊บเนี่ยมันจะตระหนกนะฮะมันตระหนกเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ได้เกิดครั้งแรกในประเทศไทยมันเกิดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วหนูเล็กตั้งแต่ก่อนเธอจะเข้าวงการอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตระหนกอย่าตื่นตระหนกอย่าทำให้คนอื่นเขา
ค่ะ
over acting ไปด้วย
ค่ะ
นะฮะ เอออ่ะภาพล่าสุดแมทธิวนะหลังเข้าโรงพยาบาลนะฮะมามารับตัวไปรักษานะสุดซึ้งทุกกำลังใจนะบอยไม่โทษไม่โทษกันค่ะ
ค่ะหลังจากที่คุณแมทธิวออกมาบอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว เห็นว่าล่าสุดเมื่อเช้าวานนี้ คุณแมทธิวนะคะได้มีการโพสต์ภาพตัวเองบนเตียงคนไข้ แล้วก็บอกเล่าข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับซาบซึ้งจริงๆ เราทุกคนต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกัน ไม่แยกกัน ไม่โทษกัน ไม่ตีกันทุกที่ทุกประเทศตอนนี้กำลังลำบาก ก็มีทั้งคนในวงการแล้วก็โลกโซเชียลนะคะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันจำนวนมากค่ะ
ขอข้ามไปข่าวสุดท้ายนะ
ค่ะ
มิสเตอร์ป๋องนะพิธีกรคู่แมทธิวเขาบอกแจ้งแล้วนะว่าติดเหมือนกันนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ ซึ่งมิสเตอร์ป๋องออกมาบอกแล้วนะคะ ซึ่งเขาเป็นพิธีกรคู่กับคุณแมทธิว บอกว่าตอนนี้เนี่ยทราบผลตรวจแล้วติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ มิสเตอร์ป๋องออกมาโพสต์ยืนยันเลย แล้วก็ตอนนี้เห็นว่าเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ออกมาขอโทษผู้ใหญ่ที่ทำให้เสียงานสร้างความเดือดร้อน จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเลื่อนไปลิเวอร์พูลเพราะว่ากลัวที่จะไปติดเชื้อแต่ก็ไม่รอดค่ะ ติดเชื้อจนได้ พอเป็นเนี่ยก็เลยต้องรักษาไปจะสู้กับโรคนี้ให้ได้ แล้วก็ขอให้รอการกลับมาค่ะ
มาที่อีกหนึ่งคนพระเอกอีกหนึ่งคนนะเป้อารักษ์นะโชว์ผลตรวจโควิดนะหลังใกล้ชิดนะแมทธิวนะฮะอ่ะเป็นยังไงในค่ายมวยด้วย
ค่ะก็สำหรับคุณเป้อารักษ์ก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆเนี่ยคุณเป้อารักษ์ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเลย แต่ว่าไปเจอคุณแมทธิวมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ก็เลยอยากที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ก็เลยไปตรวจให้แบบว่าสังคมได้กระจ่างเลย ตอนนี้เนี่ยออกมาแล้วผลก็คือไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางครอบครัวของคุณแมทธิวค่ะ
ใช่ค่ะมัสคาร่าก็ไปตรวจมาแล้วนะล่าสุด
ตรวจอะไรคะแม่
โควิดนั่นแหละ
เป็นไงคะ
ไม่เจอโควิด
อ้าวแล้วเจออะไรคะ
อีโบลา
<laughs> ไม่เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้น
เป็นหนักกว่าโควิดอีก
หนักเลย
อีโบลา
<laughs> ค่ะ
จริงๆหมอบอกอ๋อคุณไม่ได้เป็นโควิดนะครับดีใจด้วยนะครับแต่ทางเราขอเสียใจด้วยนะครับเพราะคุณมีเชื้ออีโบลา
ค่ะแม่ โอ้เครียดหนักกว่าเดิมแล้วแม่นะ
ใช่
ค่ะ
โอ้แล้วนางก็ร้องไห้ใหญ่เลยใช่นางบอกนางจะฆ่าตัวตาย
หรอ ก็เลยต้องกักตุนสินค้า
แล้วบอกไม่ต้องฆ่าตัวตาย
ทำอะไรคะ
มันยังไงก็ต้องตายอยู่ดีอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ตาย
อุ้ย <laughs>
โนแล้วตอนนี้กินยาครบไหมลูกครบโดสหรือยังครบนะคะ แล้ววันนั้นไปซื้อได้อะไรมาบ้าง บางคนเนี่ยไปซื้อบอกกักตุนกักตุนเนี่ยอยู่สามวันไปซื้อใหม่
ค่ะ เพราะว่าหมด
ไม่ใช่ตักกะไม่ใช่ตักตุน ตักกะ
<laughs> ตะกะกิน
ก็กินหมดไง
หมดเลย
ไอของที่กักตุนซื้อมาไม่กี่วันมันก็กินหมดไง
สรุปได้น้ำหนักเพิ่ม
น้ำหนักเพิ่มและของที่ซื้อตักซื้อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นจังฟู้ด
<laughs> อ่าใช
ของที่แบบว่าเราไม่ทานกันในยามสภาวะปกติ
่ ค่ะ
นั่นแหละเราก็จะกินของพวกนั้นกันนะฮะ
ตะกละค่ะ
เพื่อนพี่คนหนึ่งบอกไม่ออกไปเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
ไม่มีเงินไปซื้อ
<laughs> อยู่บ้านดีกว่า
ฉันบอกเลยโลกนี้เนี่ยนะ คนจนเนี่ยเป็นแล้วลำบากอย่างเดียวเลยนะ อยู่บ้านไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วออกไปก็ถ้าเป็นเป็นอีกก็ไม่มีค่ารักษาพยาบาลเออแล้วคนที่เขาไม่มีค่ารักษาพยาบาลเรามีหน่วยงานภาครัฐมาดูแลไหมอ่ะ
<laughs> ติดเชื้อ อ๋อตอนนี้ยัง
มีไหมลูก
อ๋อ ตอนนี้มีแค่ประกัน แต่ว่าถ้าไม่มีเงินละมาร์ค
แล้วคนที่เขาทำอาชีพอิสระล่ะลูก อาชีพอิสระที่เขาไม่ได้มีประกันสังคมไง โอ้ไม่เอาแล้วแหละประกันพวกนี้ไม่เอาหรอกโควิดมันก็เป็นเดี๋ยวก็จะเป็นโรคประจำฤดูไปนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไร
ตอนนี้นโยบายที่ชัดเจนยังไม่มีค่ะแม่
ยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะฮะอ่ะลีเดียนะระบายความในใจปัญหาโควิด
ค่ะ
สิบเก้า พร้อมแจงอาการของแมทธิวค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแมทธิวออกมาบอกว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะคะคุณลิเดียก็เลยมาอัปเดตอาการให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยตอนแรกแมทธิวเนี่ยแทบจะไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีน้ำมูกไม่มีไอไม่เจ็บคอ แต่สองวันที่แล้วเนี่ยปวดเมื่อยเล็กน้อย ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายแหละก็เลยเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อ ตามมาด้วยการคัดจมูกนิดหน่อยเหมือนเป็นภูมิแพ้ที่เคยเป็น แต่วันต่อๆมาเนี่ยคุณแมทธิวเป็นไข้อ่อนๆ สามสิบหกจุดเก้า ถึง สามสิบเจ็ด กว่า เลยไปเช็คที่โรงพยาบาล พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลปุ๊บ ก็จะมีการยิงปืนเลเซอร์ใช่ไหมคะวัดอุณหภูมิ
เออ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่วัดมาคุณแมทธิวไม่มีไข้ แต่ด้วยความที่คุณแมทธิวเนี่ยไม่เชื่อในความแม่นยำของเลเซอร์ก็เลยขอตรวจอย่างละเอียด
เออ
ปรากฏว่าผลตรวจก็คือมีไข้ สามสิบแปดจุดสามสูงมากๆนะคะ
โอ
เพ้ราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกเลยว่าการตรวจด้วยการยิงปืนแบบเลเซอร์แบบนี้ตามที่ต่างๆ อาจจะไม่ได้แม่นยำสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนระวังกันแบบมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็บางคนนะคะเมาแล้วก็ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อใช่แม่
บอกว่ากลัวติดโควิด
ก็ติดโควิดหรือกลัวอะไร
กลัวติดโควิด
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะคนไทยเรานะคะเก่งนะคะเราไม่ใช่คนโง่นะเราเป็นคนฉลาดนะคะ
<laughs> ค่ะแม่
พักกันสักครู่แต่ก่อนจะพักต้องขอขอบคุณนี่เลยโซโซโนนะผลิตภัณฑ์โดยนะคะคุณแม่ที่รักลูกนะคะแล้วก็อยากจะให้ลูกเนี่ยนะคะรูปร่างดีนะคะปลอดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะสารพัดโรคเลยพี่ขวัญพี่ลมหลินมีลูกชื่อน้องต่อนะฮะหนักร้อยสามโล
ค่ะ อืม โอ้โ
ก็เลยคิดผลิตภัณฑ์แล้วก็ใส่แต่ของพรีเมียมนะคะไม่มีใครสะกิดเธอเลยนะคะว่าใส่ที่ใส่มาทั้งหมดเนี่ยคือของแพงนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ไม่มีเพื่อนสะกิดเพราะเธอทำเองกับลูกเธอสองคนนั้นแล้วก็ทำทานเองแล้วน้ำหนักเธอก็ลงนะแต่ว่าเธอก็ออกกำลังกายด้วยแล้วก็รับประทานอาหารครบห้าหมู่มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็มีการบอกนะเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะพี่เต๋าไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเจ็บคอ
ค่ะ
ของไม่ดีจริงไม่ได้มาตั้งตรงนี้เด็ดขาดวันนี้มาแล้วพร้อมโปรถ้าหนึ่งกล่องเนี่ยราคาแค่หลักร้อยแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นเซ็ตเนี่ยจะถูกกว่าไอ้จะจะคุ้มกว่านะฮะเบอร์โทรเบอร์อะไรฮะ
ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่ค่ะ
ขวัญพิรมหลินรับสายเองพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ